สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่นะครับวันที่ 13 นะครับสงกรานต์อุทัยธานีนะดู วันนี้รถติดถึงหน้าเมืองเลยประวัติศาสตร์ชาติไทยปกติรถไม่เคยติดขนาดนี้นะครับ รถติดมากนะครับผม ดูครับ บรรยากาศ ฉีดหน่อยครับผมฉีดหน่อย นะครับเราเอารถตู้มาเล่นนะครับ
ไม่น่ารอด ไม่น่ารอดฝั่งนี้บอกเลย
นี่ครับ สงกรานต์อุทัยครับผมบรรยากาศครับเราเข้าถึงข้างในเมืองไม่ได้เลยนี่อยู่แค่หัวเมืองนะ รถแม่งโคตรติดนะครับดู โอ้โหอากาศวันนี้คึกคักนะผมไม่เคยเห็นหน้าเมืองคึกคักขนาดนี้นะตั้งแต่เล่นมานะปกติจะอยู่แค่ในเมืองวันนี้อุทัยธานีนะครับเล่นหลายที่มากนะครับดู สุดยอดเลยสงกรานต์ บรรยากาศนะครับตอนนี้นะครับรถค่อนข้างจะติดนะครับติดหนักเลย ครับสงกรานต์อุทัยธานีนะครับผม บรรยากาศคึกคักนะครับยามเย็นครับคนเพิ่งออกมาเล่นน้ำกันเองครับประมาณ6 โมงเย็น5 โมงเย็นเนี่ย เดี๋ยวเราไปหาที่เข้าก่อนนะ ที่เข้ามันจะเข้าไม่ได้เลยรถเยอะมากเลย สงกรานต์อุทัยนะครับ รถค่อนข้างติดเลยนะครับ พี่ขอเปลี่ยนนะครับ นี่ครับคึกคักมาก เพราะว่ารถติดตั้งแต่หัวเมืองเลยนะ เอาเรื่องอยู่
ช่องอะไรอ่ะ
โกโปรเปียกน้ำได้ฉีดได้เลยครับ
ไม่ ช่องอะไร
ฮะ
ช่องอะไร
อะไรนะ
ช่องอะไร
ช่องอะไรเหรอก๊อฟมหาจักรพรรดิวาวาโปรดักชั่นไปติดตามเอา TikTok ก็ได้ ขอบคุณมากครับสำหรับน้ำถ้ารถพี่ดับช่วยพี่เขียนด้วยเด้อ น้องจัดให้เปียกชุ่มเลยว่ะ นะครับเดี๋ยวเราไปดูช่วงไหนต่อเนาะ ผ่านไปแล้วนะครับประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ เรายังวนอยู่ตรงแค่หน้าโรงพยาบาลอุทัยอยู่เลยนะครับ ปีนี้นะครับบอกเลยว่าสงกรานต์อุทัยนะครับคนเล่นน้ำเยอะมากนะครับผม ไม่เคยรถติดถึงมาออกมาหน้าโรงพยาบาลนะออกมารอบตัวเมืองนี่รถติดมากเลยนะครับ รถค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับปีนี้นะครับ ดูดิประชากรรถอ่ะ โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะรถเยอะมากอ่ะ ยังเข้าไม่ถึงที่เลยนะ ปีนี้รถเยอะครับแล้วก็เขาเล่นกันรอบเมืองเลยนะครับที่ในเล่นในตัวเมืองเขามีอยู่นะแต่ว่าเขาไม่ได้ คือรถมันเข้าไม่ได้อ่ะรถมันก็เลยมานอกเมืองนะครับค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะ นี่ครับเรามาถึงตรงนี้นะครับ ครับรถติดมากเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศสดๆนะครับตอนนี้นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศสดๆตอนนี้อยู่ตรง5 สี่แยกทางเข้าวัดสังกัดนะครับ ค่อนข้างจะเยอะมากประวัติศาสตร์เลยนะครับวันนี้ก็สนุกสนานนะครับเล่น นะครับผมในความปลอดภัยนะครับ นะครับ สงกรานต์นะครับวันนี้ก็รถติดยาวเฉยนะครับ ก็ว่ากันไปแล้วกันนะครับนะสนุก1 ปีมีครั้งหนึ่งครับ นะครับไป ตอนนี้เราเข้าไม่ไหวนะครับเพราะรถติดตั้งแต่หน้าโรงพยาบาลนะครับยาวมายันนี่เลยนะครับนี่เราอยู่ร้านสกายการยางนะครับมาพักก่อนพักรถก่อนนี่ครับเราเจ้าคุณปู่เรามานะครับ รถติดนะครับเข้าไม่ได้เลยรออีกสักแป๊บหนึ่งครับตอนนี้รถมาจากไหนไม่รู้นะประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับอุทัยธานีนะครับรถเยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอไปเดินสัมภาษณ์เขาครับคนที่มาเล่นน้ำนะว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปติดตามนะครับผม ตอนนี้นะครับการจราจรติดขัดมากนะครับสี่แยกวัดสังกัดคีรีนะครับ เข้ากันไม่ได้เลยครับตำรวจเขากล่าวให้ออกเลยตอนนี้ต่างคนต่างมาเล่นน้ำแบบไม่ได้นัดหมายนะครับ บอกเลยว่าติดเหมือนเดิมครับเราก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะครับเป็นเวลาชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับประมาณ3 ชั่วโมงก็น่าอยู่นี้นะครับ ตอนนี้ครับการจราจรติดขัดมากครับคนเล่นน้ำเยอะนะครับก็ยังไงก็ขับขี่ปลอดภัยแล้วกันนะครับ ผมตรงนู้นนะครับทางเข้าไปที่เล่นน้ำก็ปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเราจะเข้าได้หรือเปล่าในวันนี้นะครับ นี่นะครับตอนนี้เราหลังจากที่รอมาเกือบ2 ชั่วโมงครับเข้าถึงแล้วครับตรงห้าแยก วิทยุครับ นี่ไง ข้างในเนี่ยข้างนอกเนี่ยรถ คนเข้าเพียบเลยนะ ต้องใช้ รถเข้ามาตอนนี้ดูเดี๋ยวครับ ดูครับดู คนเล่นเต็มเลยเนี่ย นี่นะครับ
สวยเสียจริงนะหน้าโมนพี่ตามน้องจนเหลวแรงตั้งแต่พาหุร้านที่ควักและธนบัตรใบแดงนั่งแท็กซี่ตามน้องมาแสนแพงใจผมแรงละลมมันดังเสียงกลอง
ตอนนี้เราอยู่ผ่านห้าแยกลาดพร้าวมาแล้วครับเฮ้ยห้าแยกวิทยุครับพูดผิดนะ ตอนนี้เข้ามาทางศาลากลางนะมาดูนะ ตอนนี้รถค่อนข้างจะเยอะนะครับใช้ได้เลย ผมว่า กว่าจะเข้ามาถึงตรงนี้ได้3 ชั่วโมงกว่า นะครับวันนี้เรา มาสนุกวันสงกรานต์นะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศก่อนนะ นี่ข้างหน้าข้างหลัง ทุกซอยครับแน่นตึ๊บเลย ทุกซอยครับแน่นตึ๊บเลย นะครับ ก็ว่ากันไปนะบรรยากาศสดๆนะครับตอนนี้นะครับ ก็ กี่ทุ่มแล้ววะเนี่ย น่าจะสองทุ่มกว่าแล้วนะครับรถยังแน่นอยู่เลยนะ ครับ
อย่าทำแรงนะกลัวตู้มันราคา
โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อนะ บรรยากาศตอนนี้นะครับสดๆ ตอนนี้จอดรถแล้วนะครับ เรากำลังเดินไปอยู่กว่าจะจอดรถได้แม่ง3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงกว่า
เฮ้ยหลบรถหน่อย
3 ชั่วโมงกว่านะครับ
อะไรที่เป็นการลงทุน ผมไม่เอาเลย
ไปแล้วไป ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงบรรยากาศที่เขาเล่นน้ำกันเขาเรียกถนนท่าช้างนะอุทัยธานีแล้วนะครับกว่าจะเข้ามาถึงได้นะร้านหน้าร้านไอทีอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมกว่าจะเข้ามาถึงได้สุดยอดบรรยากาศตอนนี้ คนเยอะมากเลยนะครับ นะครับผม กว่าจะเข้าถึงตรงนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายและไม่ใช่เรื่องยากด้วยนะครับ แม่งคนโคตรเยอะ นะครับ ก็ วันนี้วันแรกก็ค่อนข้างจะคึกคืนนะครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับสุดยอดการ ตอนนี้3 ทุ่มกว่านะครับ3 ทุ่มกว่า งานเลี้ยงก็เป็นวันเลิกลานะครับ แล้วก็ปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราคนก็ทยอยเดินทางกลับครับ แต่ก็ควันหลงยังอีกประมาณ 3-4 ทุ่มคนก็ยังอยู่นะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็มาอีกครับ วันนี้ผมบอกเลยว่าตั้งแต่ต้นคลิปนะอุทัยธานีนี่ คนมาเยอะมากนะครับ เยอะมากเป็นประวัติศาสตร์เลยรอบเมืองในรถติดทั้งหมดเลยนะหน้าศาลากลางเอ่ยหน้าปตท.พรทวีเอ่ยอะไรก็แล้วแต่นะ รถเยอะมากคนเยอะมากครับถือว่าปีนี้สงกรานต์คนเล่นเยอะนะครับ ไม่รู้ว่าที่ไหนคนจะเล่นเยอะอย่างนี้หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับ ก็ ลองชมดูนะครับ ใครอยากเล่นที่วันนี้ก็เชิญได้ครับยังมีอีก 2-3 วันเนาะนะครับ ผมนะถนนท่าช้างหรือรอบเมืองก็ถ้าจะมาแต่วันก็ขอให้มาตั้งแต่บ่ายนะครับ ไม่งั้นรถติดเข้าไม่ได้นะครับผมจะเข้าได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ว่ากันไปแล้วกันนะครับนะ บรรยากาศนะครับ ก็ใครมาก็ถ่ายรูปได้นะครับ ร้านไอทีอิเล็กทรอนิกส์นะมาโบกมือกวักพี่เขาถ่ายรูปที่นี่ได้นะครับผมจะแอนตูดโชว์ท่าก็ว่ากันไปนะฮะ ก็ว่ากันไปนะครับ วันนี้ก็สนุกสนานครับ ผมไม่เปียกเลยครับ ขับรถมานะครับ เหนียวหนักใช่ไหม มีแต่เหือครับ ผมก็วันนี้ก็ เล่นอย่างสนุกสุขสันต์แล้วกันนะครับ ว่ากันไปนะครับ ต้องขอบคุณวันทิพย์นะครับ ที่เอาขนมมาให้กิน
ขอบคุณนรัตน์นะครับที่ขนมมาให้กินวันนี้เอา
ขอบคุณนะครับ เอาแล้ววันนี้ จวดจ้าดเลยกันนี้
เอาสีชมพู
บอกเลยว่าอร่อย
เอาอันนี้อ่ะชอบกินในนี้มากกว่า อันนี้นะ
ว่าไป โอเคนะครับ วันนี้ก็สงกรานต์ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ